เปิดตัว Samsung Galaxy Z TriFold ที่มาพร้อมชิปเรือธงและกล้อง 200 ล้านพิกเซล ตัวเครื่องบางมากและเป็นที่รุ่นแรกของแบรนด์ในวงการสมาร์ทโฟนพับจอ 3 ทบ สมาร์ทโฟนพับจอ 3 ทบที่รอคอยมากระทั่งนาน หลังจากการพัฒนาที่ยาวนานและรอคอยอย่างเป็นทางการจากแบรนด์ Samsung การเปิดตัวสมาร์ทโฟนพับจอ 3 ทบรุ่นแรกของแบรนด์นี้ก็เป็นที่รอคอยอย่างมากในวงการเทคโนโลยี สื่อต่างประเทศได้เรียกรุ่นนี้อย่างไม่เป็นทางการว่า Samsung Galaxy G Fold หรือ Galaxy Z TriFold แต่ที่แน่ใจว่าเป็นสมาร์ทโฟนพับจอ 3 ทบที่น่าสนใจและเป็นการพัฒนาทางเทคโนโลยีที่น่าทึ่ง การเปิดตัวสเปคหลักของ Galaxy Z TriFold ล่าสุด Evan Blass tipster ชื่อดังที่มีแหล่งข่าววงในที่น่าเชื่อถือ ได้รายงานว่าสเปคหลักของ Galaxy Z TriFold มีความน่าสนใจมาก เขาได้รายงานถึงขนาดหน้าจอ แบตเตอรี่ และความบางของตัวเครื่อง ทำให้เราได้มีความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับรุ่นที่รอคอยนี้ ชิปเซ็ตเรือธงและความเร็วสูงสุด Evan Blass ได้รายงานต่อเนื่องว่า Galaxy Z TriFold จะใช้ชิปเซ็ตเรือธงจาก Qualcomm ซึ่งมีความเร็วสูงสุดที่ 4.32 กิกะเฮิรตซ์หรือ 4.61 กิกะเฮิรตซ์ทำให้มั่นใจได้ว่าจะมีประสิทธิภาพที่ดี และสามารถทำงานหลายแอปพลิเคชันอย่างมีประสิทธิภาพ แต่นี่เป็นจุดที่อาจเกิดความคิดเห็นแตกต่างกัน ความเร็วสูงสุดของชิปเซ็ตเรือธงนี้จะมีผลต่อประสิทธิภาพและราคาของสมาร์ทโฟนอย่างไร คุณคิดว่ามันจะมีผลกระทบต่อการใช้งานที่ปกติหรือไม่ มีความคิดเห็นอย่างไรกับการใช้ชิปเซ็ตเรือธงในสมาร์ทโฟนพับจอ ชินใจได้หรือไม่ว่าจะมีประสิทธิภาพที่ดีและความน่าจะรับผิดชอบที่สูง สเปคของ Galaxy Z TriFold นอกจากนี้ยังมีข่าวลือเกี่ยวกับสเปคของ Galaxy Z TriFold อีกหลายด้าน ทั้งกล้องหลักที่มีความละเอียดสูงถึง 200 ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ที่มีความจุ 5,437 mAh และจอหลัก AMOLED ขนาด 10 นิ้วทำให้เป็นสมาร์ทโฟนที่มีคุณภาพทางวิสัยทัศน์และประสิทธิภาพที่ดี เมื่อพับจอ 3 ทบเข้าหากัน ตัวเครื่องมีความบางเพียง 3.9 มิลลิเมตร แต่เมื่อกางหน้าจอออกจากกัน ความบางเพิ่มขึ้นเป็น 4.2 มิลลิเมตร ความบางของตัวเครื่องและการเปรียบเทียบ จากรายงานข้างต้น Galaxy Z TriFold มีความบางของตัวเครื่องที่ใกล้เคียงกับ Huawei Mate XT Ultimate สมาร์ทโฟนพับจอ 3 ทบรุ่นแรกของโลกที่เปิดตัวเมื่อปี 2024 นี่เป็นจุดที่อาจเกิดความคิดเห็นแตกต่างกันอีกครั้ง ความบางของตัวเครื่องจะมีผลต่อการใช้งานหรือไม่ คุณคิดว่ามันจะสะดวกสบายในการใช้งานและมีความสะดวกสบายในการรับประทานไหม มีความคิดเห็นอย่างไรกับความบางของตัวเครื่องในการออกแบบสมาร์ทโฟนพับจอ การวางจำหน่ายและราคา มีรายงานที่บอกว่า Samsung จะวางจำหน่าย Galaxy Z TriFold ชุดแรกแบบจำนวนจำกัดในประเทศเกาหลีใต้และบางประเทศในเอเชียก่อนเป็นลำดับแรก แต่ยังไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับการวางจำหน่ายทั่วโลก และถ้าพูดถึงราคา มีความเป็นไปได้ว่าจะมีราคาสูงกว่าสมาร์ทโฟนพับจอรุ่นถัดไปของแบรนด์อย่าง Galaxy Z Fold 8 ที่จะเปิดตัวในปี 2026 นี่เป็นจุดที่อาจเกิดความคิดเห็นแตกต่างอีกครั้ง คุณคิดว่าราคาสูงจะมีผลต่อการขายและการรับรองจากผู้ใช้งานอย่างไร มีความคิดเห็นอย่างไรกับการตั้งราคาสมาร์ทโฟนพับจอที่สูง Galaxy Z TriFold เป็นสมาร์ทโฟนที่น่าสนใจและเป็นการพัฒนาทางเทคโนโลยีที่น่าทึ่ง แต่มันก็มีความคิดเห็นและความคาดหวังที่แตกต่างกันอยู่บนหลายด้านคุณคิดว่ามันจะมีผลต่อการใช้งานของผู้ใช้งานทางไหน มีความคิดเห็นอย่างไรกับการออกแบบและสเปคของสมาร์ทโฟนพับจอ 3 ทบนี้ มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในกาดคอมเมนต์ด้านล่างนะ